สลามยามเช้านะครับ ที่นี่คือบ่อเจ็ดลูก ปากน้ำสตูล ที่นี่คือบ่อเจ็ดลูก เดี๋ยวเราไปนับกันนะครับ เดี๋ยวนะครับจะให้ไฟรุตนะครับไปนับบ่อทั้งเจ็ดนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะมีขนาดใหญ่เท่ากันหรือเปล่านะครับ
นี่คือวัดที่หนึ่งค่ะ แต่ใหญ่ที่สุด นี่ก็ถึงวัดที่สอง จะเล็กกว่า วัดที่หนึ่งค่ะ นี่คือบ่อที่สามค่ะ จะจะจะเล็กกว่าบ่อที่สอง นี่คือบ่อที่สี่ค่ะ จะจะเล็กกว่าบ่อที่สาม คือบ่อที่ห้าจะเล็กกว่าบ่อที่สี่ นี่ นี่คือบ่อที่หกจะเล็กกว่าบ่อที่ห้า นี่คือบ่อที่ เจ็ดค่ะ คือบ่อสุดท้ายค่ะ จะเล็กที่สุด
แล้วเจอกันครับ